พลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell nongki solarcell มาติดพลังงานแสงอาทิตย์ที่หนองอีเหลอ อำเภอจันทึกเอ้ยตำบลจันทึกจังหวัด นครราชสีมาเอ้ยอำเภอปากช่องใช่ไหมพ่อ
ครับ
อำเภออะไรนะ
อำเภอปากช่องครับ
ตำบล
ตำบลจันทึกครับ
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
อ่าอันนี้เป็นชุดที่สาม เราสูบน้ำบนเขา อยู่บนเขายอดเขาเลยครับขุดบ่อความกว้างนี่ประมาณสามสิบเมตร ความยาวของบ่อความกว้างนี่ก็ประมาณสิบห้าเมตรหรือสิบเมตรนะ สิบห้าเมตรหรือเปล่าลึกลงไปอีกประมาณสิบประมาณแปดเมตร เพื่อต้องการอ่าแล้วก็ปูผ้ายางถ้าไม่ปูผ้ายางน้ำหายหมดเลย สูบน้ำแล้วก็จะมีโคมไฟ อ่าเพื่อต้องการอ่าเข้าออก นี่คือพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับ สูบน้ำเป็นมอเตอร์ อ่าสามแรงม้า เป็นของมิซูบิชินะครับ นี่ครับสามแรงม้า นี่ครับบริษัทมิซูบิชิ สูบน้ำเพื่อต้องการทำเป็นออกซิเจน จะเลี้ยงปลาก็ได้จะปลูกต้นไม้ก็ได้ อันนี้เขาจะปลูกทุเรียนใช่ไหมพ่อ
ปลูกทุเรียนครับ
ปลูกกล้วยทุเรียนกี่ต้น
ทุเรียน สามต้นสามพันต้นครับ
สามพันต้นใช่ไหมครับ
ครับสามพันต้น
ปลูก กล้วย
ปลูกกล้วยด้วย แล้วก็มีมังคุดด้วยกำลังลงครับกำลังลงมังคุดอยู่
มังคุดด้วยใช่ไหมครับ
มังคุดด้วยครับ
อ่าอันนี้ทุเรียนด้วย
ทุเรียนด้วย ครับ
แล้วก็มะละกอ
มะละกอด้วยครับ
มะละกอได้ขายแล้วเนาะ
ได้ขายแล้วครับ ได้ขายออกส่งออกต่างประเทศเลยครับ
<laughs> ต่อต่างประเทศใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
แปดสิบไร่ครับผม
แปดสิบไร่ใช่ไหมอ๋อ
แปดสิบไร่ครับผม
จะสูบน้ำเพื่อต้องการส่งขึ้นไปบนเขาก็ได้ นู่นบ้านสีแดงนู่นก็คือ เออเป็นเออเขาเรียกว่า เป็นที่พักของพนักงานและก็ ให้ดูสวนนี่นี่นี่คือกล้วย นี่ครับตู้แปลงพลังงานของเรานะครับเรากำลังทำงานเก็บงานแล้วครับ หลอดไฟได้ประมาณห้าหลอดนะ มันมีตัว stabilizer ปรับแสงแดดได้ด้วยเพราะแดดอ่อนมันก็ทำงานได้อยู่ครับผม นี่ครับพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับสูบน้ำอันนู้นเป็น submerse สูบน้ำบาดาล จากเขาลงมาเก็บสต็อกน้ำไว้ ครับ อ่านี่คือ จาก nongki solarcell ครับผม ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า ข้อหนึ่งติดต่อได้จาก เราข้อที่สอง ก็สามารถปรึกษาได้นะปรึกรับปรึกษาพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วประเทศไทยครับผมท่านจะสูบน้ำขึ้นเขาก็ได้ ลงเขาก็ได้เราไม่เก็บเงินก่อนครับผมติดตั้งเสร็จค่อยเก็บเงิน เป็นไงพ่อรู้สึกมองดูแล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
เบอร์โทรพ่อเบอร์อย่างฮะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับผม
เบอร์โทรพ่อจำได้ปะ อ้าวเวลามีคนมาถามแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ให้มาดูนะครับมาดูที่สวนนะครับ
แล้วเขาเขาจะเขาจะเขาจะสัมภาษณ์ยังไง
หนองใหญ่แล้วครับมาหนองใหญ่เลยครับ
น้องใหญ่
ครับ
อ๋อเอาไม่ให้เบอร์โทรไม่เปิดดูแล้วผมจะรู้ได้ไง
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดดูเปิดดูก่อน
ไปมันจะได้โฆษณาให้ผมหน่อยทั่ว ไม่โฆษณาให้ผมเราจะรู้ได้ยังไง
ครับ
เออเดี๋ยวผมขายของก็จะได้ได้แล้วล่ะ
ครับ
เราจะได้ไปมาหาสู่กันบ่อยๆนะ
ครับผม
นี่คืออยู่บนเขา เราก็ต้องคุยนะไม่คุยก็ไม่มีใครรู้จักเราที่คือลายมือ จาก nongki solarcell ครับผม นี่ครับ เบอร์ยังจำได้ปะ
มาครับเบอร์นี้ครับ
ไหน โอ้นี่เบอร์เบอร์ของ แล้วมันจะเห็นว่าอะไรนี่นี่เบอร์เขาเจ้าของเขานะครับ เบอร์ของพ่อเขา พ่อชื่ออย่างนะ
พ่อผมจิตครับ
ผมจิต
ครับ
อ๋อผมจิตไม่ใช่บ่อทองเนาะ
ไม่ใช่บ่อทองครับบ่อเดิมนี่แหละ
<laughs> นี่ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จาก
โอ้ถูกใจถูกใจครับ
ถูกถูกถูกใจไหม
ถูกใจมากครับ
อ๋อนี่ครับสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากน้องกี่โซลาร์เซลล์ครับผม
ครับสุดยอดสุดยอดครับผม
สูบน้ำได้ท่านสามารถสูบน้ำทำนาปังได้ขึ้นเขาได้ เป็นกิโลเราก็สูบได้ครับผม สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จาก nongki solarcell ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้าสวัสดีครับ